วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลานาบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรม
อ่ะ อันนี้ยังไงจะยกเข้าที่เองหรือว่าไง
เดี๋ยวไว้ให้เดี๋ยวเขาจัดการเจ้าหน้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการ
เอายัง และเพื่อมรรคผล แห่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันกาล ด้วยเถิด นิมนต์ครับ โยมโยมผู้หญิงไม่ต้องแตะครับ มะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโพธวโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถ
รัตนัตยัง
รัตนตยัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภัตตาหาร
ภัตตาหารทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระอริยสงฆ์เจ้า
แด่พระอริยสงฆ์เจ้า
พระสังขารไปแล้ว
ที่ละสังขารไปแล้ว
วิญญาณกายทิพย์
วิญญาณกายทิพย์
ต่อการสำเร็จ
ต่อการสำเร็จ
อรหัตนิพพาน
อรหัตนิพพาน
ในโลกของวิญญาณ
ในโลกของวิญญาณ
องค์ต่างๆโปรดเมตตา
องค์ต่างๆโปรดเมตตา
รับซึ่งภัตตาหารเหล่านี้
รับซึ่งภัตตาหารเหล่านี้
ที่ได้ถวายผ่าน
ที่ได้ถวายทาน
นี้
สงฆ์นี้